สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมจะอ่านแรนดอมที่ สองร้อยยี่สิบเก้า สองสองเก้า นะครับ ให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้ออกมาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ชุดนี้ออกครึ่งหนึ่ง เล่าฐานะเหตุการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับคนที่คุณเข้ามาฟังเรื่องคุณกับเขาก็ได้นะครับ อาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ถ้าตรงตรงบางจุด แต่ถ้าไม่ตรงเลยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ฟังเป็นเรื่องเล่าฟังเป็นนิทานไปนะ วันนี้จะอ่านไพ่ในรูปแบบนี้นะครับ มีการเปลี่ยนรูปแบบการอ่านกันบ้างเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเช็คพลังงานเรื่องราวในวันนี้สองสองเก้าในวันนี้นะครับ สักหกใบรวมไพ่ใต้สำรับเนาะ ถ้า พลังงานหกใบแรกเนี่ยที่ไพ่ขึ้นนะ มันคลับคล้ายคลับคาเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนั้น ให้ฟังเนื้อเรื่องต่อไปว่าไพ่จะเล่าอะไรกับพลังงานเหล่านี้ให้ฟังนะ โอเค มา มาดูกันนะครับ ขออนุญาตเช็คหกใบแรกของแรนดอมที่สองสองเก้าก่อนนะ ใบแรกนะครับ Emperor นะ ใบที่สองครับ ใบที่สองเป็นไพ่ห้าดาบ Emperor ห้าดาบ ใบที่สามนะครับ Strength หกดาบ Page of Pentacle นะครับ ใต้สำรับเป็นไพ่ Hangman นะ โอเค เอ่อ สิ่งที่ผมจับได้นะครับ กับพลังงานระหว่างคุณกับเขาและเรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้เนาะ บอกแบบนี้นะครับ คนคู่นี้คุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจบกันหรือยังนะ มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน <coughs> ไม่ต่ำกว่าเลขห้าหรือเลขหกหมายความว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันมาไม่ต่ำกว่าห้าเดือนหกเดือนประมาณนี้มีการทะเลาะกันแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนคนนี้ มันยังไม่ถูกแก้ไข มันไม่มีอะไร ได้แบบ explain อธิบายหรือมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างเลย จากความรู้สึกผมที่ผมจับได้เนี่ยผมรู้สึกว่าอีกคนก็อีโก้อีกคนก็อีโก้อีกคนก็พยายามจะพยายามจะควบคุมสถานการณ์พยายามจะเป็นเจ้าของสถานการณ์เนี้ยพยายามจะ control ให้ได้อีกคนก็อยากจะแบบ อยากจะเอาชนะอีกคนมากๆเลยอ่ะมันเป็นภาพของการเอาชนะกันอ่ะเออแล้วแบบ มันไม่มีไพ่ของการแบบเคลียร์อะไรเลยอ่ะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแล้วยังยึดติดยังติดกันอยู่เลยยังไม่ยังไม่ได้ปลดล็อกยังไม่ได้เคลียร์มันยังติดค้างคาใจกันอยู่นะครับแต่ถ้าคุณเข้ามาฟังแล้วถามว่าคุณคุณกับเขาจบกันแล้วได้ไหม <coughs> ถ้าพลังงานคุณกับเขาจบไปแล้วอ่ะแต่ว่าเรื่องราวที่คุณกับเขาต้องจบกันหรือแบบ แยกออกจากกันอ่ะมันยังติดใจอยู่มันยังไม่ชัดว่ามันเกิดเหตุเพราะอะไรเนี่ยก็เป็นพลังงานของคุณได้เหมือนกันดังนั้นถ้าคุณกับคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงมีปัญหากัน และปัญหาเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ถูกปลดล็อกยังไม่ถูกแก้ยังไม่ถูกอธิบายยังไม่ถูกแบบ เอ่อทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ยังมีคำถามแบบนี้อยู่ทำไมถึงเกิดเหตุนี้มีคำถามแบบนี้อยู่อะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่มันคือแบบแฮงแมนมันอยู่เนี่ยครับใต้สำรับเลยมันยึดติดอยู่เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากคนคนหนึ่งก่อนตามหน้าไพ่เนาะปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันเกิดจากคนคนหนึ่งก่อนที่มั่นใจในในในสิ่งที่ตัวเองทำว่าตัวเองทำถูกทำดีแล้วก็ ทำให้เกิดปัญหาระหว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นและพอเกิดปัญหาระหว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนี่ยพอรู้ว่าเกิดก็ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่แก้ไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะคิดว่าตัวเองสามารถ control และควบคุมได้อยู่ ประมาณนี้นะครับที่ผมจับได้กับพลังงานนี้นะถ้าคุณตรงกับพลังงานเหล่านี้ให้คุณฟังต่อนะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมี ลัคนาราศีพฤษภนะ ลัคนาราศีธาตุลมนะกุมเมถุนตุลนะครับลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรเลขที่เกี่ยวข้องจะมีสี่ ห้า ห้า หกนะครับแล้วก็สิบสองอันนี้นะครับเรามาฟังในเรื่องกันต่อว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแบบไหนต่อนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน มา ผมตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค มาดูกันว่าวันนี้เรื่องราวที่ไพ่เล่ามันจะเป็นประมาณไหนกับคนที่พลังงานประมาณนี้เนาะมา ใบแรกนะครับคุณได้ไพ่ หกถ้วยนะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์เก่าๆเป็นรักเก่าของคุณนะครับไพ่หกถ้วยขึ้นใบแรกเลยแล้วก็มีไพ่จัดเป็นขึ้นฝั่งเขา แล้วก็มีไพ่ Ace of Pentacles นะครับ ในพลังงานของไพ่วันนี้เนาะไพ่ที่เล่าเรื่องเนี่ยก็คือบอกว่า ความรักครั้งเก่าๆของคุณกับคนคนนี้ที่เคยจบไปแล้วเนาะที่เคยจบเคยเคลียร์หรือเคยห่างกันไปแล้วนะครับมันกำลังจะถูกการปลดล็อกปลดล็อกแก้ไขชัดเจนหรือได้ explain บางอย่างได้อธิบายกับเรื่องเก่าๆบางอย่างที่เคยแบบเด็กแอบบางอย่างจากกันไป ไพ่หกถ้วยหนึ่งเหรียญกับ Judgment เนี่ยมันเป็นการ action การอธิบายการ explain มาจากฝั่งของเขานะครับ ฝั่งของเขาได้ไพ่ Judgment เขาเลือกเนาะเขาเลือกที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็อธิบายบางอย่าง explain บางอย่างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะครับ มีไพ่ Judgment หนึ่งเหรียญและหกถ้วย ส่วนพลังงานฝั่งของคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันก็ชัดแล้ว ในทิศทางของการจบกัน แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ อ่าจบกัน ในในพลังงานบางพลังงานเนี่ยมันมีการจบ แต่ในบางพลังงานอ่ะมันจบแบบจบแค่เรื่องนั้น จบแค่ปัญหาตรงนั้น แต่ไม่ได้แก้เข้าใจผมปะผมรู้สึกว่ามันมีพลังงานของการไม่ได้แก้ด้วย แล้วก็เป็นพลังงานของการที่จบกันจริง ๆ ด้วยสองพลังงานที่ที่ฝัดเข้ามานะครับ ดังนั้นผมอ่านสองอย่างเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยคนคนนี้ คนที่มีการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้ว หรือมี judgment คือตัดสินใจบางอย่างจากกันแล้วเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพลังงานตรงนี้มาดูต่อ คุณได้ไพ่ Queen of Wands นะครับ เขาได้ไพ่ เด็กนะเขาได้ไพ่เด็กนะครับ เด็กถือเหรียญนะ แล้วก็กลางคตาได้ไพ่ Queen of Water เนาะ เอ่อไพ่ชุดนี้ก็จะบอกว่า ตัวของคุณเองด้วยระยะเวลาที่มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา บางคู่จบ บางคู่เป็นปัญหาที่ไม่ได้แก้ ในขณะที่ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ยพลังงานของคุณนะครับ Queen of Wands Queen of Cups แล้วก็ Page of Pentacles เนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ยมีการทำอะไรบางอย่างในตัวเองในชีวิตตัวเองเนาะ บางคนเนี่ย Queen of Air เอ่อ Queen of Cup เนี่ย บางคนอาจจะมีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ มีการเริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นตัวเองมากๆ ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากลองอยากทำแล้วเองเอาตัวเองไปเรียนรู้กับหลายๆเรื่องมากๆเลย ในพลังงานของคุณเนาะ คุณคุณ คือความเสน่หาที่คุณมี กับเขาเนี่ย คุณเอาความเสน่หาความรักที่คุณมีในพลังงานที่คุณให้กับเขาอะคุณเอาไปพลังงานนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆแทนอะจากหน้าไพ่อะไปเสน่หาเรื่องงานเสน่หาเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแบบเอาความหมกมุ่นของตัวเองกับเรื่องเขาไปทำเรื่องเหล่านั้น แทนซึ่งมันส่งเสริมให้ตัวของคุณเองอะมี มีความน่ารักกับตัวเองมากขึ้น มีเสน่ห์บางอย่างในตัวเองมากขึ้น เหมือนวางใจถูกที่ตัวคุณนะ ส่วนตัวของเขาเนี่ย Page of Pentacle นะครับ Queen of Water แล้วก็ ราชินีถือไม้เนี่ย ตัวเขาเนี่ยใช้คำว่าในในขณะที่คุณดึงพลังงานของคุณมาดูแลตัวเองมาไปกับโฟกัสเรื่องอื่นที่เคยโฟกัสเขาใช่ปะตัวเขาเองอ่ะเขาก็เขาก็ตามหาความสุขของตัวเองเหมือนกัน ตามหาความสุขตัวเองในหลายๆเรื่องนะครับ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ใหม่เรื่องอะไรก็ได้แต่เขาตามหาความสุข แต่ว่าความสุขที่เขาตามหาเนี่ยมันไม่เคยเติมเต็มในความรู้สึกของเขา เพราะว่าทุกครั้งที่เขาตามหาความสุขบางอย่างในชีวิตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีเรื่องบางเรื่องหรือมีคุณอยู่ในใจเขาอยู่ นะครับ จากไพ่ชุดนี้เนาะอ่ะมาดูต่อนะ คุณได้ไพ่หกเหรียญนะครับ เขาได้ไพ่ Lover และตรงกลางคือไพ่หนึ่งดาบ แล้วตัวของคุณน่ะคุณชัดใจคุณน่ะชัดเจนมากว่า คุณคุณ limit เขาไว้แค่ไหนหรือแบบไม่ยุ่งกับเขาเรื่องอะไรอะไรเนี่ยคุณคุณมีเส้นเส้นของคุณชัดระหว่างคุณกับเขาคุณขีดเส้นเอง ใจคุณขีดเส้นระหว่างคุณกับเขาชัดมากนะครับบางคนนะมีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะครับกับไพ่หกเหรียญ Lover แล้วก็หนึ่งดาบแล้วคุณก็ขีดเส้นระหว่างคุณกับเขาชัดมากพอสมควร ชัดจนคุณรู้สึกว่าคุณให้ให้คนนี้เป็นตัวจริงให้สิ่งนี้เป็นตัวจริงแล้วอ่ะผมจับได้ว่าคุณมีความสัมพันธ์ใหม่ มีความสัมพันธ์ใหม่มีการเริ่มต้นใหม่บางอย่างนะครับผมไม่รู้เป็นพลังงานของใครนะ แล้วก็ตัวฝั่งของเขา Lover หนึ่งดาบแล้วก็หกเหรียญนะถามว่าเขามีความสัมพันธ์ใหม่ไหมผมมองว่าเขามี เขาก็มีความสัมพันธ์ใหม่ของเขาที่เขาจริงจังชัดเจนให้เวลาให้ใจอะไรแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ในไพ่ชุดนี้มันเป็นการที่คุณดึงพลังงานกลับนะของคุณกลับนะครับเออมันเป็นเรื่องราวแบบนี้นะมาเล่าต่อ คุณได้ไพ่ Empress เขาได้ไพ่เจ็ดเหรียญ King of Air คืออย่างนี้ ฝั่งของคุณนะพอคุณดึงพลังงานคุณกลับ คุณคุณคุณไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่ไพ่ขึ้นนะคุณมีความสุขมากเลยครับกับความสัมพันธ์ใหม่หรือทิศทางของสิ่งดีๆที่คุณเริ่มอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้อาจจะเป็นการเริ่มเริ่มงานเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตที่แบบ Empress อะพร้อมทุกอย่างกับตัวเองมีความสุขมากๆเลยแล้วก็ใจแข็งแล้วแบบถึงว่า ใจสตรองพอสมควรแล้วอะ ฝั่งของเขาก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเออคุณเขาจะสำคัญต่อใจคุณอะไรแบบนี้ แต่ส่วนฝั่งของเขาเนี่ยเจ็ดเหรียญ King of Swords แล้วก็ Empress เนี่ยทุกครั้งที่เขาจะทำอะไรที่ ที่เป็นตัวเองมากๆอ่ะที่มีความสุขกับตัวเองมากๆอ่ะทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวเองเขาจะนึกถึงคุณ ทุกครั้งที่เขาทำสิ่งที่เขาอยากจะทำมีความสุขในสิ่งที่อยากทำมันมันมีภาพคุณอยู่ในนั้นด้วยอ่ะมันเป็นความรู้สึกของเขานะครับแต่ตัวของคุณเองอ่ะคุณมีความสุขกับการทำทุกอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอ่ะ ในพลังงานนี้นะครับมาดูต่อ เนี่ยเห็นปะคุณได้ไพ่ The Sun คุณได้ไพ่ The Sun เลยอ่ะคือคุณมีความสุขมากๆนะครับ ในขณะที่ฝั่งเขาคือ Hermit เขาเงียบไปเลย เงียบเงียบไปจากคุณเลยอ่ะเพราะคุณก็มีความสุขมากเลย เออ สิบถ้วยขึ้นขึ้นในความสุขคุณ fulfill มากคุณใช้ชีวิตในรูปของคุณได้สมบูรณ์มากๆผมเห็นคนคนหนึ่งที่ว่าอยู่ได้กับครอบครัวเพื่อนฝูงทุกอย่างกลับมาเป็นปกติมากเลยตัวคุณอ่ะกลับมาเป็นปกติแบบปกติมากๆมีความสุขมากๆแต่เขาเงียบไปจากคุณไม่ต่ำกว่าเลขเก้า Hermit หายไปเลย หายไปจากชีวิตคุณเลยหายเงียบไปเลยอาจจะไม่ได้คุยกันหรือบางคนอาจจะแค่แบบไม่ได้เลิกกันห่างกันอาจจะแบบ fade กันก็ได้นะครับแต่นี่คือความรู้สึกที่ไพ่บอกเนาะมาดูต่อนะ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ เขาได้ไพ่สองไม้ และตรงกลางเป็นเก้าถ้วย คือตัวคุณอะไพ่ห้าเหรียญอะคุณเติมเต็มความสุขของคุณอะด้วยการให้เวลากับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองขาด คุณเลือกแบบ คุณเลือกคุณเลือกตามหาสิ่งที่คุณคุณต้องการแบบคุณขาดอะไรคุณก็เอาสิ่งนั้นไปเติมให้กับชีวิตตัวคุณอะเข้าใจป่ะคุณเลือกที่จะเติมเติมเต็มตัวเองด้วยความสุขที่ตัวเองต้องการเออแต่ส่วนฝั่งเขาได้ไพ่สองไม้แล้วก็เก้าถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญเนี่ยหมายความว่าตัวเขาเองเขาก็อยากจะมีความสุขเขาก็อยากจะเป็นคนที่ happy อยากจะเป็นคนที่คนอื่นมองแล้วเขาดู happy มีความสุขแต่ว่าทุกครั้งที่เขา happy อ่ะมันมีปมบางอย่างในชีวิตของเขาที่เหมือนเขาทำอะไรบางอย่างผิดไปกับคุณอ่ะแล้วเวลาเขาใช้ชีวิตทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความรู้สึกที่แบบเรื่องที่คุณเขาทำกับคุณบางอย่างมันติดใจเขาอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบมันมันผมจะพูดยังไงดีเหมือนคนที่มีเสี้ยนตำแล้วไม่ได้บ่งเสี้ยนออกอ่ะแล้วปล่อยให้มันกลืนเข้าไปในผิวแล้วก็ใช้ชีวิตไปทุกครั้งที่จับคือรู้สึกว่ามีเสี้ยนอยู่เพราะมันยังไม่ได้ถูกแก้ถูกไหมครับมันเป็นประมาณนี้ในความรู้สึกของเขานะอ่ะมาดูต่อนะคุณได้ไพ่ Knight of Water นะครับอัศวินถ้วยคุณโทษทีเขาได้ไพ่ Page of Fire นะครับเด็กถือไม้ตรงกลางได้ไพ่สิบเหรียญคือตัวของคุณเนี่ยพลังงานที่มันวิ่งตอนนี้คือตัวคุณอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้แล้วพลังงานฝั่งเขามันวิ่งมาหาคุณในขณะที่คุณใช้ชีวิตของคุณไปอย่างความฝันเลยอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่มีการทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตมากมายแล้วก็มีเงินมีทองมีความมั่นคงบางอย่างที่มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ถือบางคนอ่ะการเงินการทองไม่ได้มากขึ้นแต่คุณมีเป้าหมายในชีวิตชัดเพราะแล้วพอคุณมีแบบเนี้ย next step แบบเนี้ยไปเรื่อยๆในตัวเขาอ่ะเริ่มมีความสนใจบางอย่างในตัวคุณนะคนคนนี้เพราะว่าเขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญมีความสนใจในลูปชีวิตการ control ชีวิตการวางรูปแบบชีวิตของคุณที่มันดูดูเข้มแข็งดูเติบโตบางอย่างนะครับเนี่ยคุณได้ไพ่ Queen of Earth เลยอ่ะคุณมีเงินมีทองมีการลงทุนทำอะไรกับตัวเองเยอะพอสมควรนะที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงเรื่องการเงินมากขึ้นบางคนอาจจะอาจจะมีอาชีพเสริมด้วยนะครับ Queen of Wands อ่า Queen of Fire เนาะไพ่เขาได้ห้าดาบสามดาบโทษทีนะครับแล้วก็อ๋อ Queen of Swords โอเคคือพลังงานของคุณอ่ะพอคุณยิ่ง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 พัฒนาโตขึ้นโตขึ้นหรือแบบก้าวกระโดดบางอย่างในชีวิตมากขึ้นอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะคือสามดาบเขามีความรู้สึกสับสนในความรู้สึกมากๆคือแบบเขาพยายามเขาพยายามจะทำให้ใจเขาไม่รู้สึกอะไรกับความเติบโตหรือความหรือความสุขอะไรของคุณเขาพยายามจะให้ให้มันแบบไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่คุณดีเขาอย่างนี้ดีกว่าไม่พยายามไปโฟกัสหรือรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เป็นกับตัวคุณที่คุณดีขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ว่า ด้วยพลังงานของคุณอะ ที่มันดีมากขึ้นอะ มันไม่รู้สึกไม่ได้อะ คือพลังงานของเขาเขาไม่อยากจะรู้สึกเลยนะกับการเติบโตหรือการดีอะไรของคุณเขาไม่อยากรู้สึกเลยแต่มันต้องรู้สึกอะเพราะว่า คือคนคนนี้คุณนะคือคนที่เขาอยู่ในชีวิตเคยอยู่ในชีวิตของเขาเคยไปไหนมาไหนกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วพอคุณเป็นคนหนึ่งที่มีการพัฒนา skill หรือความพิเศษบางอย่างในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ตัวเขารู้สึกเสียความรู้สึกมากๆเสีย self อะครับ เออแบบพยายามจะทำตัวเองให้เหมือนเดิมทำใจให้เหมือนเดิมแต่แบบเขามีความไม่เหมือนเดิมมากๆในการแสดงออก เออสิ่งที่ผมเห็นนะ มาดูต่อ เนี่ยคุณได้ไพ่ Devil เลย เขาได้ไพ่หนึ่งถ้วย และสี่เหรียญคือคือตัวคุณไม่ผิดเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวคุณพัฒนาตัวเองหลายด้านแล้วคุณเป็นดาวมฤตยูคือ Devil คุณมีรูปร่างหน้าตาทักษะคำพูดการแสดงออกบางอย่างที่มันเป็นจุดดึงดูดความสนใจมีคนเข้าหาคุณเยอะมีคนสนใจคุณเยอะอะไรแบบนี้คุณเป็นแบบ Devil อะเป็นคนที่น่าหลงใหลอะนะครับแล้วตรงกลางไพ่ตรงนี้คือสี่เหรียญสิ่งที่ตัวของคุณหลงใหลเป็นพิเศษคือเรื่องความมั่นคงในชีวิตการเก็บเงินเก็บทองการต่อยอดอาชีพการสร้างรายได้อะไรอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นสิ่งแบบเนี้ยที่แบบเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องแบบผลประโยชน์ที่เองอยากจะมีอ่ะที่คุณอยากจะทำนะครับ แต่สิ่งที่คุณเป็นด้วยตัวคุณเองอ่ะมันดึงดูดให้เขาเกิดหนึ่งถ้วยเขารู้สึกรักในสิ่งที่คุณเป็นเขารู้สึกชอบในสิ่งที่คุณทำตัวคุณดึงดูดความรักที่ที่แบบเขาไม่คิดว่าเขาจะมีกับคุณแล้วกลับมา เพราะว่าตัวคุณเป็น Devil อ่ะคุณดึงดูดทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีนะแต่หมายความว่าพลังงานคุณดีจนคุณดึงดูดทุกอย่างแม้ความรักที่มันเคยหายไปจากใจเขามันยังกลับมา มันขึ้นหนึ่งถ้วยในฝั่งเขาอ่ะเข้าใจไหมครับอ่ะ เนี่ยคุณได้ไพ่เดท ดูต่อไพ่จะเล่าอะไรนะครับ แปดดาบขึ้นฝั่งเขา เจ็ดเหรียญคือไพ่บอกว่าในขณะที่คุณมาฟังแรนดอมเนี้ยตัวของคนส่วนมากที่เข้ามาฟังยังรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนี้มันจบจริงๆแล้วนะจบแบบไม่เหลืออะไรแล้วนะ สิ่งที่ไพ่บอกเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีสัญญาณของการพัฒนาอะไรเลยที่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่เขาพูดแบบเนี้ยเพราะคุณรู้สึกว่ามันจบไปแล้วจริงๆเดทขึ้นในฝั่งคุณแต่ว่าไพ่ไพ่ฝั่งเขามันดูแปดดาบจริงๆแล้วพลังงานของเขาคือเขาไม่คิดถึงคุณไม่ได้ เขาไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่จบไปแล้วไม่ได้เขาไม่คิดถึงคนที่จบไปแล้วไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรนะครับมาดูต่อ เหมือนในใจเขายังไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่ควรทำ ฝั่งเขานะ คุณได้ไพ่ Temperance นะครับ เขาได้ไพ่ The World ตรงกลางได้ไพ่ โอเคแปดไม้ <coughs> พลังงานตรงนี้บอกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณเช่นผมไม่รู้ว่าตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ นะครับไม่รู้ว่าใครเปลี่ยนระหว่างคุณกับเขาพอมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยมันมีการติดต่อมามีการเดินทางมามีการทักมาจากเขา นะครับมีการทักมาติดต่อมาจากเขาแต่พลังงานคุณคือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเนาะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คุณได้ไพ่แปดถ้วยนะครับ เขาได้ไพ่สองดาบ <coughs> และมีไพ่ Knight of Swords ขึ้นตรงกลาง มันมีคือตัวเขาบอกก่อนนะครับตัวเขาไม่อยากจะทักไปอยากจะคุยพยายามจะฝืนความรู้สึกตัวเองนะเพราะว่าไพ่คือสองดาบนะครับฝั่งเขาเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าตัวคุณอ่ะมันแบบมันพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งดึงให้เขาต้องการอยากจะพูดคุยบางอย่างกับคุณนะ เดี๋ยวผมจะเปิดการข้อความผมรู้สึกว่าเขาอยากจะคุยกับคุณนะครับ มีไพ่ สองเหรียญเนี่ยไพ่ของการ reverse กลับมาแล้วก็มีไพ่ของสามเหรียญไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณกับคนคนนี้ต้องมีการกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์สร้าง สร้างอะไรบางอย่างร่วมกันหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรอาจจะกลับมาเคลียร์ใจกันหรือเปล่าผมไม่ผมไม่ทราบได้แต่ว่ามันมีพลังงานของคนคนนี้คู่นี้ที่ต้องกลับมาประเจอกัน ในพลังงานนี้เนาะ มาดูการ์ดคำพูดนะครับที่ผมเขียนขึ้นมานะมีหลายข้อความบนนี้นะครับบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะมาดูกันว่าคนคนนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะบอกคุณในคำพูดที่เขาอยากจะคุยกับคุณนะมันคือคำพูดอะไร มาดูกัน ใบแรกนะครับ ถ้าเธอคิดว่าเราไม่รักเธอให้รู้ไว้มันไม่จริงใบแรกนะครับ ใบที่สองนะอยากให้เธอยกโทษนะ ใบที่สาม คิดไม่ออกไม่มีเธอจะอยู่อย่างไรนะครับเราขอหกใบ เราเองก็เจ็บ ฉันฝันถึงเธอทุกคืนนะครับใบสุดท้ายนะ เรามาเคลียร์ใจกันนะเธอเห็นปะ นี่คือคำพูดสุดท้ายที่ไพ่ก็บอกนะครับดังนั้นผมมองว่าเนี่ยคือพลังงานที่ผมจับได้ในวันนี้นะโอเคอะเมื่อคุณได้มารับฟังแรนดอมนี้แล้วเนี่ย มีอะไรที่ไพ่พันตาออราเคิลใบเนี้ยอยากจะบอกกับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้กันบ้างมาดูกัน ขอเปิดสักสามใบนะครับว่าคุณก็มาฟังคลิปนี้ สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกคุณในพลังงานของคนที่ได้มาฟังเรื่องนี้นะครับ ความเครียดเนาะ stress นะครับ การหลอกหลอนการกดดันนะครับแล้วก็ ความเดียวดาย ผมขออีกสองใบ ให้ความรู้ โอเค เขาบอกว่าเรื่องราวที่ไพ่เล่าหรือคุณได้มาเจอคลิปนี้ในวันนี้ สิ่งที่คนทั้งหมดทั้งมวลได้มาฟังเรื่องราวตรงนี้มันเป็นการชี้ให้เห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงจะตรงกับคุณบางจุดหรือไม่ตรงเลยก็ได้ แต่ว่าเรื่องราวที่คุณเห็นทั้งหมดทั้งมวลหรือได้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับคุณที่ได้มาฟัง ถ้าคุณมีสติในการฟังที่ที่แบบคิดต่อไปด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทบทวนตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณจะได้ประโยชน์จากการฟังในวันนี้นะครับ สิ่งที่ไพ่บอกเนาะ ขออีกหนึ่งใบ กลยุทธ์นะครับ คุณจะมีทิศทางการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตแบบที่คุณรู้ว่าคุณควรจะวางใจหรือวางตัวเองไว้ตรงไหนถึงจะมีความสุขที่สุด นี่คือสิ่งที่สำคัญนะในการดูแลดวงของช่องผมนะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ